สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเห็นความคมชัดแจ๋วนี่ชัดเจนมากนะครับท่าน เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรครับ กด รอยบุบรอยบี้ตามขอบตามมุมครับดูครับเนี่ยต้องตามขอบตามมุมนี้ครับ ก็มีครับแต่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านนี่ครับตามขอบ เหลี่ยมนี้ครับหรือว่า รอยข้างนอกนี่ครับนี่ครับ มีอยู่แต่นิดหน่อยมากครับไม่มากมายอะไรเลยนะครับท่าน ได้ เรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สำหรับเหรียญที่จะมีราคาสูงนั้น มันเป็นปีพศนี้ไหม ในระดับ ยู ซี ราคาสูงแน่นอนครับสำหรับปีพศนี้นะครับ เรามาดูครับว่า จะเป็นเหรียญชนิดแบบไหนครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ยสองสีนะครับ กิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยคมชัดแจ๋วสวยงามมากครับท่านสุดยอดจริงๆครับ หายากมากนะครับแบบนี้ครับท่าน แล้วมาดู นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านนะดูสิครับคมชัดแจ๋วไหม สุดยอดครับมีรอยขีดข่วนเหมือนกันครับแต่น้อยมากครับท่าน คมชัดแจ๋วมากครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับ พระองค์ท่านสวมชุดครุยนะครับท่าน เบื้องพระพักตร์ท่านไปทางด้านซ้ายนะครับท่าน จะด้านซ้ายด้านขวาไม่สำคัญครับสำคัญจริงๆคืออยู่ที่ราคาของเหรียญครับท่านนั่นแหละสำคัญที่สุดครับอยู่ราคาของเหรียญนะครับ ไม่ใช่ว่า อยู่ตรงนี้ครับท่าน ราคาของเหรียญจำนวนการผลิตด้วยครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเอ่ยโอ้โหสุดยอดครับท่าน คมชัดแจ๋วมากครับทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างครับยังเงาวับขนาดนี้ถ้าทำการล้างแล้วจะเงาวับขนาดไหนครับรอยบุบรอยบี้นะมีครับแต่ไม่มากมายอะไรเลยครับท่านแบบนี้สุดยอดนะครับ หายากมากนะครับแบบนี้ครับ แทบจะไม่มีในระบบหมุนเวียนอยู่แล้วสำหรับปีพศนี้ครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับ สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสามเหรียญชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างมานี้นะครับพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดครับท่าน สองห้าสี่แปดนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือวัดพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านแต่ลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ล่าสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน ส่วนคำ ส่วนความหนาของเหรียญนะครับอยู่นี่ครับ นี่ครับ มาดูทางกรอบเฟืองนี่ครับ สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่าน สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีเขายังอุตส่าห์ให้แปดสิบบาทต่อเหรียญเหรียญนะครับท่านในระดับยูนซีนะครับ แปดสิบบาทเลยนะครับเนี่ย สำหรับปี จำนวนการผลิตหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเศษๆเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ